สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามา unbox DIOR กัน ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เปิดกล่องของขวัญที่เป็น Christian Dior ปรากฏว่ากระเป๋า been used จริงๆจ้า ก็เลยพยายามที่จะ contact store ที่ซื้อมาเขาก็ไม่รับโทรศัพท์เลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็โทรไปที่ไมอามี่ก็ไม่ติด โทรไปที่นิวยอร์กก็ไม่ติด สุดท้ายโทรเข้าไปที่ Dior Customer Service ติด ติดแล้วทีนี้ก็อธิบายให้เขาฟังว่าเออเรื่องมันเป็นมาอะไรยังไง เขาก็เลยบอกว่าต้องทำเรื่อง Return แต่ก็คือว่ากระเป๋าอะเป็นกระเป๋าที่อยากได้จริงๆ เพราะชอบกระเป๋าใบนั้นมาก สุดท้ายเขาก็เลยให้เบอร์ Christian Dior ผู้หญิง มาก็เลยโทรไปที่ Christian Dior ผู้หญิง ก็คุยคุยก็เลย วันนี้จ้าฮอลอดหดทนมาก ขับรถจากออร์แลนโดไมอามี่8ชั่วโมงจุกๆ พอไปถึงปุ๊บก็เข้าไปหาผู้หญิงก่อนเพราะเขาบอกว่าถ้าไปต้องไปหาเขาก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงเซลล์ผู้หญิงก็พาไปที่ช็อปผู้ชายแล้วก็เอาเอกสารให้ดูเขาก็เอาใบเก่าไปดูเขาก็เออโอเค มันถูกมาใช้มันถูกกระเป๋าใบนั้นถูกใช้มาจริง ๆ เขาก็เลยเปลี่ยนใบใหม่ให้ แล้วเขาก็เอากล่องอันเดิม กล่องอันที่มาเล็กๆ ไอ้กล่องเล็ก ๆ ที่มาตอนแรกเขาก็เอาคืนไปเขาคือเขาเอาทุกอย่างคืนไปหมดเลย แล้วเขาก็ทำเป็นแบบนี้มาให้จ้า แบบนี้ พร้อมกล่องฮารุฮารามาก แต่ไม่ได้ตัวผึ้งมา เพราะเขาบอกว่าตัวผึ้งอ่ะ มันหมด แล้วเขาบอกว่าถ้าวันไหนมีโอกาสไปไมอามี่อะไรอย่างเงี้ย เออ มีโอกาสไปไมอามี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแวะไปหาเขานะไม่ต้องซื้อของก็ได้เดี๋ยวเขาเอาตัวผึ้งให้เพราะของมันหมดจริง ๆ แต่กับช็อปที่สั่งของมาก่อนหน้านี้ เขาก็ประมาณบอกว่าต้องซื้อของเนี่ยจ้ะมีเทคให้ดูเลย เขาบอกว่าต้องซื้อของครบ 5,000 เหรียญนะถึงจะได้ผึ้งตัวนั้นเนี่ยมีหลักฐานจากเซลล์ลาสเวกัสซึ่งเซลล์ที่ไมอามี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลย นี่จ้ะหลักฐาน ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่า Hi, so the bee is only included in 5K purchase and we usually don't send the paper back with the shipping ก็คือแบบแล้วแต่ดวงก็คือแต่ว่าเอาจริงๆการไปซื้อของครั้งแรกอะของยี่ห้อพวกเนี้ย เราต้องเดินเข้าช็อปก่อน แต่คือการที่ซื้อใบเนี้ยเป็นใบแรกจริง ๆ ที่แบบซื้อมาใช้เอง แต่คือก่อนหน้านี้ซื้อแล้วส่งไปขายที่เมืองไทยอ่ะแล้วซื้อผ่านเว็บ แต่เพิ่มไม่ได้ไม่เคย over phone call อย่างนี้ ก็จะได้กล่องนี้มา <laughs> แต่กล่องคือแบบ แต่น้องนี่คือน้องกระเป๋าใบใหม่ ถ้าใครสังเกตในคลิปก็คือไอใบกระดาษจะยับยับใช่ไหมแต่เนี่ยกระดาษมันจะต้องเป็นอย่างนี้ กระดาษมันจะต้องเรียบ ใช่ ก็คือเหมือนกับว่ามีคนเอาไปใช้แล้วเอามาคืนที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบทำยืดเอแล้วก็แบบยัดยัดของกลับคืนมาแล้วก็ไม่ทำความสะอาด แล้วคนที่ส่งให้ต่อให้เราก็ไม่ทำความสะอาดกระเป๋า นี่คือที่แบบจริง ๆ มันต้องมาอย่างนี้ มันต้องมีไอเนี่ยอัดมาอย่างนี้ เนี่ยคือการซื้อ Christian Dior ที่ถูกต้อง ห้ามซื้อ over ห้ามซื้อแบบ by the phone เด็ดขาดต่อไป แต่ที่สำคัญคือเรามี SA ประจำแล้วจ้า นี่ก็จบไปณจุดจุดนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังกับประสบการณ์การซื้อ Christian Dior ที่อเมริกา ก็เหมือนกับแบบซื้อถูกเซลล์ก็ดีไปก็โชคดีไป แต่ซื้อไม่ถูกเซลล์ก็ถือว่าซวยแค่นั้นเอง แต่คำคือถือว่าเป็นบทเรียนแหละ ได้ขับรถไปเล่นด้วย 8 ชั่วโมงจุกๆครับ ขับรถไปกลับ 500 กว่าไมล์ก็เท่ากับว่าขับรถไปกรุงเทพอ่ะ ขับรถหนองคายกรุงเทพนี่จ้าก็มีกล่องแล้ว โอเค เรามาถึง main หลักกัน พอไปเสร็จปุ๊บ โดนป้ายยาจ้า ไม่ได้พนักงานไม่ได้ป้ายยา ป้ายยาตัวเอง คือเหมือนไม่สุด เรามาเริ่มกันเลยนี่ Christian Dior ของแท้ต้องมีดาวนะคะ ของผู้หญิงจะเป็นดาวของผู้ชายจะเป็นตัวผึ้ง ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ นี่เป็นกระเป๋าที่ไม่แพงนะ เป็นกระเป๋าที่พอรับได้ ราคาพอรับได้อะแล้วรู้สึกถึงความเป็น art เป็นศิลปะของกระเป๋าอะเขาจะมีมาก เพราะรู้สึกว่าเขาใช้ผ้าทออะถึงจะเป็นเครื่องจักรก็เถอะแต่มันเหมือนเป็นศิลปะ โอ้ย นี่ แล้วเขาก็เลยบอกว่า ไหนๆก็ขับรถมาจากออร์แลนโดแล้ว เขาก็ให้นี่มาเพิ่มอีกอันนึงจ้า เป็นของขวัญปลอบใจ เป็นของขวัญปลอบใจ แล้วก็ห่อทิชชู่ Dior นี่หรูหราหมาเห่าโอเคนี่จ้ากล่องก็จะเป็นกล่องของขวัญเป็นลายหนังช้าง หนังช้างเนาะเขาเรียกหนังช้างตากล้องพูดด้วยบ้างก็ได้ ที่คลิปไปเที่ยวน้ำตกนี่พูดแทรกจนตัดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ยังไม่ได้โพสต์เลยไปเที่ยวไอ้ National Park ด้วยกันมา นี่จ้าริบบิ้นแต่ริบบิ้นอันนี้ถ้าผูกผมถ้าจะสวยเนาะว่าป่ะตากล้องว่าไหมเนี่ยผูกผมนะจะสวยถ้าจะเลิศนี่ขอเก็บริบบิ้นกัน อ่ะเก็บอย่างนี้ง่ายๆกันแล้วกันอ่ะ นี่จ้า เรามาเปิดพร้อมๆกัน แทมแทมแทมนี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องมีกระดาษห่อมีสติกเกอร์อย่างนี้จ้า นี่ ค่อยๆค่อยๆถอดทะนุถนอม แหมทีตอนรีวิวตอนนี้เบิร์ดไม่เห็นมึงทะนุถนอมอย่างนี้เลย นี่จ้าก็มาในถุงผ้าสแตมป์สีทอง สวยงาม แทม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  อุ้ยแต่น้องเขาแอบแน่นเด้อ นี่จ้าจุกจุก จุกมีชื่อเราด้วยเห็นไหมตัวดี เป็นอะไหล่ทอง เรามาดูที่ถุงผ้ากันก่อน ถุงผ้าก็จะเป็น ผ้า cotton อันนี้มี tag แปลก อันนี้มี tag ถุงผ้า cotton 100%จากอินเดียจ้า นี่ดูพิมพ์เขาก็จะพิมพ์คมๆอย่างนี้นะคะ ถุงผ้า Christian Dior ของแท้ก็จะพิมพ์คมๆ ข้างในก็จะนุ่มๆเหมือนแบบ เป็นสำลี แต่ข้างนอกก็จะเป็นแบบ cotton feeling แบบ cotton นะจ๊ะ แต่รู้สึกนางให้มาเล็กนะเนี่ย กล่องก็ ปกติทั่วไป นี่จ้า ทิชชู่ก็ปั๊ม Christian Dior แต่กล่องไม่ได้บอกว่าผลิตที่ไหน นี่จ้า น้องเป็น long wallet อะไหล่ทอง อะไหล่ลม เหมือนคล้ายๆหัวเข็มขัด กุชชี่ ที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าซื้อเอากระเป๋าใบเนี้ยมา match กับเข็มขัดกุชชี่ อันนี้ด้วยความสัตย์จริง นี่จ้าน้องก็เป็นแท็บ อะไหล่สีทอง ตัวนี้สลัก Christian Dior Paris นี่สแตมป์ แท็บก็เป็นอย่างนี้ แต่คือที่ชอบ อ๋อ อันนี้ดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วตรงนี้ห้อย อันนี้ชื่อเรานะคะ ตัวดี เรามาดูกันว่าในกระเป๋ามีอะไรมั่ง นี่เหมือน wallet on chain เลยอะ น่าจะ wallet on chain นั่นแหละ โอเค ก็ต้องมีการ์ดอะไรอย่างเนี้ย มันถึงซื้อของ Christian Dior จริงๆ อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้ Controller N21 อันนี้จ้า นี่จะ Saddle Long Wallet Canvas สีก็จะเป็น Blue Meltic นี่จ้ะ ป้ายตรงนี้ ค่อยๆดูไปทีละน้อย มีอะไรในกระเป๋าบ้างอันนี้กระดาษรอง สีเงินหรูๆ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า แล้วก็จะเป็นผ้าสลับกับหนัง หนังคลาฟ หนังลูกวัว แต่ที่เด็ดสุด ราคาเนี้ย คือเด็ดสุดตรงที่ แถมแถม มีเพาน้อยมาให้ด้วยจ้า คิดดูราคาเนี้ย มีเพาน้อยมาให้อ่ะ Dior เออ อะไหล่ทอง ดู เดี๋ยวมีปั๊มหาปั๊ม โอ้ยมีปั๊มเด้อว่าไม่ได้เด้อว่าไม่ได้เด้อ ตรงนี้จ้า ตรงนี้จ้า มองเห็นไหมตากล้องมองเห็นไหมตากล้องก็มองไม่เห็น แต่มันคือมีปั๊ม ปั๊มจะเขียนว่าเนี่ยขอดูแหกดู ปั๊มก็จะเป็น number แล้วก็บอกว่า made in Italy here here right here น่าจะมุมนี้น่าจะเห็น นี่จ้า นี่ก็คือเอาไว้ใส่แบบ เอาไว้ใส่อะไรอะเอาไว้ใส่แบบเงินสดกุญแจรถอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอันนี้อาจจะตกกระป๋องไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ นี่เลยจ้า อุ๊บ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 มันเห็นตัวเลข นี่จ้า นี่การ์ดสี่ใบบัตรเครดิตใบขับขี่การ์ดสี่ใบใส่เข้าไป กุญแจรถน้อยๆจ้า อุ๊ยตกกระป๋องแล้วจ้า ตกกระป๋อง ใครอยากได้ CF มานะจ้า ตกกระป๋องแล้วจ้า นี่เลิศชอบอ่ะ ดูแล้วก็มีชื่อเราด้วยนะเนี่ย ชื่อเรานะเนี่ย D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  ถึงซื้อ ถึงมาตกหลุมรัก Christian Dior น่ะ แต่เราก็ไม่เคยศึกษาดูresearch เกี่ยวกับกระเป๋ายี่ห้อนี้มาก่อนเลย คือบอกตรงๆว่าไม่เคยเลย แต่คือแบบเนี่ย เวลาซื้อของมันต้องอัดแน่นๆมาอย่างนี้ ตรงนี้ก็บอกว่า made in Italy แล้วก็เป็น serial number ของกระเป๋า ข้างในก็เป็นเหมือนผ้าล่มเหมือนใบของผู้ชาย แต่ตรงนี้เป็นหนังเนาะ ตัวนี้เป็นหนังหนังคราม หนังคราฟ หนังลูกวัว การ์ดใส่ได้6ใบ แล้วก็มีช่องตรงนี้ แล้วก็มีช่องข้างหลังตรงนี้ด้วย เอ้า ข้างหลังก็มีป้ายราคานี่ค่ะ ราคายังไม่รวม tax นะคะ 1,250 ดอลลาร์ แต่คือราคานี้ถือว่าคุ้มมากอะ แล้วได้Christian Dior อะ นี่ และนี้ก็จะเป็นสายโซ่ สายโซ่ก็ผูกมาแบบน่ารักกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ นี่จ้ะ ก็คือกระเป๋าใบนี้เราว่ามันสามารถที่จะสามารถเป็นเพา มันสามารถที่จะเป็นเพาถือได้ ทำไมกูต้องพูดเบาเนี่ย เนี่ยเพาถืออย่างนี้ หรือถืออย่างนี้ ถืออย่างเงี้ย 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 ก็ได้ แล้วคือตรงนี้น้องจำได้ไหมเนี่ย ต้องไป reverse น้องคนเนี้ยก็อยู่ตรงกลางเนี่ย ถือว่าใบเนี้ยถือว่าเป็นกระเป๋าที่คุ้มราคาแล้วลักษณะการเย็บ วาง pattern ดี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 อ๋อ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็น เพราะตรงเนี้ยมันเป็นดีดีตั้งใช่ไหมถ้าโค้งมามันจะเป็นดีดีกับหัว เขาก็เลยกลับหัวแม่งไปเลยทั้งคู่ อ๋อ เพราะว่าใบนี้มันลากยาว ตรงนี้มันลากแผ่นเดียวมาจากตรงนี้ ตัวนี้ก็เลยกลับหัวไว้ข้างหลัง โอเค เนี่ยประมาณนี้อุ๊ยแท็บแอบแน่น แล้วมาดูถุงน้อยคอยรัก ถุงน้อยคอยรักนี่ก็เป็นโซ่ นี่จ้าโอ้ โห โอ้ แม่เจ้าโซ่ยาวมาก โซ่น้องเป็นอะไหล่ทองรมดำ แต่สีคล้ายสีเหมือนกันไหมเนี่ย สีเหมือนกันปะสีเหมือนกัน เออ แต่ฮุกของน้องอะฮุกของน้องจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเอกลักษณ์ของเขาปะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ตากล้องก็กระซิบเบามาก ก็เอาฮุกมาใส่ตรงนี้ แต่ใบเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหา เวลาใช้ไปนานๆอ่ะ เราอาจจะยังจะมองไม่เห็นปัญหาของตัวนี้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเล็กมาก แล้วการเกี่ยวอ่ะ มันจะไม่ทำให้ตัวอะไหล่อ่ะขูดกันเสียหายมาก แต่เรารู้สึกว่าถ้าใช้ไปนานๆ ตัวเนี้ยน่าจะมีปัญหามากกว่า เหมือนกับกระเป๋า กุชชี่ที่มันเป็นผ้า เนาะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้ นี่เลยจ้า ประมาณนี้ หุยแล้วน้องแบบสะพายพอดีตัวมากเลยอ่ะ ดู คือแบบพอดีอ่ะ wallet on chain ไหนสักรอบหนึ่งสิ เอาอันนี้มาฝั่งนี้ เอาอันนี้มาฝั่งนี้เหมือนของคุณเพื่อน ก็จะได้ประมาณนี้ปะ แต่ถ้าทำแบบนี้ต้องคอยระวังนะ เดี๋ยวน้องมีรอย เออ ประมาณนี้ได้ หอย นี่จ้า ตัวนี้ว่าจะเป็นใบที่ใช้ คู่กันกับใบนั้น เพราะว่าใบนี้มันเป็นอะไหล่ทอง มันก็จะคู่กับเข็มขัดกุชชี่ได้ กับกระเป๋าสีดำได้ แต่น้องตัวนั้นก็จะไปกับพวกหัวเข็มขัดที่เป็นสีเงินเส้นดำอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละเนาะ ก็คงไม่มีอะไรมาก คือป้ายยาตัวเองนั่นแหละ จะบอกว่าป้ายยาตัวเองก็คงถูกนั่นแหละ ป้ายยาตัวเอง ถือว่าคุ้มนะในราคาเนี้ย คุ้มมากชอบ ขึ้นมา คุ้ม <laughs> คุ้มมากชอบ ก็นี่จ้า ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง เบาๆ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาให้ดูก็จะ เอามาให้ดูอีกรอบนึง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อย นะจ๊ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย